สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมรอง Official นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนนะครับลูกยิงฟรีคิกนะครับ2สูตรนะครับ ก็จะเป็น สูตรยิงธรรมดานะครับผมแล้วก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งถ้ามีผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเอาผู้เล่นมาบังเสาสองเสาแรกที่เราจะยิงนะครับผม เราก็จะมีวิธีแก้ทางนะครับผม โอเคครับ เรามาดูคุณสมบัติที่ว่าเราต้องหากันนะครับผมว่า มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกนะครับผม อย่างแรกนะครับควรจะมีคุณสมบัติ 3 อย่างนะครับในนี้นะครับอย่างใดก็ได้นะครับ ก็จะมีฟรีคิกทรงพลัง ลูกยิงปั่นโค้งนะครับผมแล้วก็ลูกยิงประตูจากที่ไกลนะครับผมส่วนใหญ่มันจะมีตัวหนึ่ง สัก2คุณสมบัตินะครับจะเนี่ยหนึ่งในนี้แหละไม่ลูกยิงปั่นโค้งกับยิงประตูจากที่ไกลก็ลูกยิงปั่นโค้งแล้วก็ฟรีคิกทรงพลังหรือว่าฟรีคิกทรงพลังแล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลนะครับผมส่วนใหญ่จะมีประมาณ 2 อย่างนะครับ แต่ถ้ามี 3 อย่างได้ยิ่งดีนะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้ยิงแรงด้วยแล้วก็ยิงโค้งด้วยนะครับผม แล้วก็สามารถยิงไกลได้ด้วยนะก็ ส่วนใหญ่นะครับผมผู้เล่นก็จะมีแนะนำก็ผมจะยกตัวอย่างมาดังนี้นะครับผมก็จะมีคริสเตียโนโรนัลโดแรชฟอร์ดแล้วก็ซีดานนะครับ ต่อไปนะครับวิธีเลือกนักเตะนะครับเข้ามาที่แก้ไขทีมแล้วก็จะเป็นบทบาทนักเตะนะครับผมมันก็จะมีฟรีคิกระยะใกล้แล้วก็ระยะไกลนะครับก็อยู่ที่เราเลือกเลยเราจะเลือกตัวไหนนะครับก็ไปดูกันที่ฟรีคิกระยะใกล้นะครับ มันก็จะแนะนำให้เราเลยนะครับผมก็จะมีตัวอันดับ 1 อันดับ 2 ก็เรียงลงมานั่นแหละตัวที่อยู่บนสุดก็จะเป็นตัวที่ยิงฟรีคิกดีที่สุดเห็นไหมครับ ช่องแรกนะครับที่เป็นว่า FRK ครับผมนั่นแหละ 90 เห็นไหมก็ไปเป็นเวลอนอย่างเงี้ยครับก็แล้วมันก็จะมีบอกคุณสมบัติข้างล่างด้วยเห็นไหมครับนั่นแหละครับมันก็จะช่วยอีกนิดนึงนะครับผมให้เราช่วยในการเลือกนะครับผมส่วนผมเลือกตัวนี้เป็นตัวโปรดผมนะครับผม ต่อไปไปดูฟรีคิกระยะไกลนะครับ ระยะไกลนะครับเขาจะเน้นไปที่การเปิดบอลนะครับก็จะเป็น LPA เห็นไหมครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะยิงเลยนะครับผมก็จะเลือกตัวที่ผมเลือกนะครับถ้าเราจะเลือกตัวที่ยิงเลยนะครับให้เราเลือกเป็น FRK แต่ถ้าเราจะเลือกเป็นการเปิดนะครับผมให้เราเลือกเป็น LPA นะครับผมก็จะเป็นลูกคอสนะครับผมลูกตั้งเตะนั่นแหละโยนเข้าไปนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราจะยิงเลยนะครับให้เราใช้เป็น FRK นะครับเลือกตัวฝั่งซ้ายนะเห็นไหมมันจะมีเลขบอกอยู่นะครับผมแถว2แถวอะนะครับจะเอาเป็นตัวยิงฟรีคิกหรือว่าจะเอาเป็นตัวโยนบอลนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการยิงฟรีคิกนะครับก็ ให้แนะนำเป็นการวาดมือนะครับมันจะมียิงได้2กรณีก็คือการ ปัดขึ้นนะครับเหมือนการยิงจุดโทษเลยปัดขึ้นหรือวาดมือนะครับแพทเนี้ยให้แนะนำเป็นการวาดมือนะครับเพราะว่าการวาดมือนะครับจะเป็นการยิงไซด์โค้งนะครับผมแล้วมันจะเข้าแต่ถ้าเกิดการปัดมันจะข้ามคานนะครับเพราะว่าแพทนี้มันตัวมันยังค่าพลังน้อยอยู่แล้วมันอาจจะยิง ยิง ไม่ฮุกอะลูกยิงลูกฮุกไม่ค่อยฮุกอะครับแนะนำให้ยิงไซโค้งดีกว่านะครับปั่นแล้วต้องใช้ความเร็วนะครับในการยิงนะครับก็คือจังหวะวาดมือนะครับผมให้เราวาดก่อนที่เขาจะวิ่งไปเห็นไหมตัวฝั่งซ้ายเขากำลังจะวิ่งไปปิดเสาแต่เราวาดมือก่อนทำให้เขาวิ่งไม่ทันนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราทำช้านะครับเราก็อาจจะโดนเขาวิ่งมาปิดได้นะครับ กรณีที่เขาเอาตัวมาปิดนะครับผมเห็นไหมครับให้เราใช้เป็นลูกหลอกยิงนะครับโดยการส่งให้ผู้เล่นแล้วยิงนะครับผม กรณีนี้จะเป็นลูกหลอกยิงนะครับผมก็จะ เขาเรียกอะไรเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการเข้านะครับผมหรือว่าการทำประตูนะครับ ก็มี2สูตรนะครับก็มีสูตร ใช้ความเร็วในการวาดมือนะครับผมกับสูตรหลอกยิงนะครับผมสูตรนี้นะครับสามารถใช้กับบอลลูก เปิดริมเส้นได้ด้วยนะครับกรณีที่ลูกเปิดริมเส้นอย่างเงี้ยเราสามารถใช้ปุ๊บเข้าไปแล้วก็ยิงได้เลยนะครับผมเป็นลูกสูตรนะครับผมก็จะเป็นการหลอกยิงนะครับเราจะไม่เปิดหรือว่าไม่ยิงนะครับผมสามารถใช้ทั้งลูกเปิดริมเส้นแล้วก็ลูก ยิงฟรีคิกได้เลยนะครับเป็นลูกตั้งเตะจากลูกฟาวครับผม สามารถใช้แต่เราก็ต้องสังเกตด้วยว่าผู้เล่นของเรานะครับอยู่ในจุดที่ว่า โดนบังบอลหรือเปล่านะครับผมโอเคครับก็มี2สูตรนะครับใครชอบสูตรไหนก็ลองไปเล่นดูนะครับผม ค่อยๆฝึกฝนนะครับผมแล้วก็จังหวะหลอกยิงนะครับ กรณีนี้ต้องดูด้วยว่าผู้เล่นเรา อยู่ในตำแหน่งที่ดีหรือเปล่านะครับผมเล่นได้ไหมนะครับ หรือไม่ก็เสี่ยงวัดใจโดยการใช้ลูกยิงลูกฮุกเลยก็ได้นะครับปัดเลยนะปัดขึ้นนะครับผม ก็แต่ลูกนั้นมันจะเน้นข้ามคานไปหน่อยเพราะมันนักเตะมันยังค่าพลังน้อยนะมาใหม่ๆก็อย่างนี้แหละเหมือนที่ช่วงใหม่ๆเลยนะครับผมเนี่ยอย่างกรณีเนี้ยก็จะปัดยิงสูงเห็นไหมครับมันก็จะชนคานนะครับผมเปอร์เซ็นต์ที่จะเข้าน้อยนะครับผมส่วนใครที่ชอบแบบไหนก็ลองไปหัดดูนะครับผมถ้าเกิดว่าเราใช้ความเร็วในการวาดมือไม่ทันก็ให้ใช้สูตร2นะครับผมเป็นการหลอกยิงนะครับผมโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อดูคลิปต่อไปนะครับ